สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตาม ให้กำลังใจช่องสมาคม ชาแนล ด้วยดีเสมอมา พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเหรียญแปลก ช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ก็มีเหรียญแปลกอีกเช่นเคย เกี่ยวกับแม่เหล็กดูดติดของรุ่นเก่า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ก็มาชมข้อมูลเหรียญ เหรียญเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นเก่า รัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เหรียญนี้ก็จะมีลักษณะหนา แล้วก็เป็นเหรียญสีเงินนะครับ ที่สำคัญก็คือแม่เหล็กจะดูดติดนะครับ ที่สำคัญก็แม่เหล็กจะดูดติด ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ นักสนักสะสมคนในวงการเหรียญหลายๆคน หลายๆช่อง หลายๆร้าน หลายๆเซียน ไม่ว่าจะเป็นท่านครูบาอาจารย์ที่มีประสบการณ์ทั้งหลาย ก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า เหรียญชนิดหนึ่งบาทรุ่นเก่าของรัชกาลที่เก้า นับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นต้นมาจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นปีสุดท้ายก่อนที่จะมาผลิตเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรพระเศียรใหญ่ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ นับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไปจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับ ตามเสียงของเซียนทั้งหลาย แต่ช่องสมาคม ชาแนล นะครับ ก็มีเหรียญรุ่นเก่า แม่เหล็กดูดติด ตั้งตั้งสามเหรียญนะครับ ตั้งสามเหรียญจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ สองเหรียญ แล้วก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็คือเหรียญนี้หนึ่งเหรียญนะครับ ตามที่เป็นกระแสในวงการเหรียญก็เหรียญที่แม่เหล็กดูดติด ก็มีราคาซื้อขายกัน นะครับ ก็ช่องสมาคม ชาแนล ก็ไม่รู้ นะครับไม่รู้เกี่ยวกับราคาซื้อขาย ก็นำ มาทำคลิป นะครับใครสนใจเหรียญ ลักษณะแม่เหล็กดูดติดเป็นเหรียญรุ่นเก่าของรัชกาลที่เก้านะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกช่องสมาคม ชาแนล นี่ก็มีอยู่สามเหรียญนะครับแม่เหล็กดูดติด นะครับ ก็นำมาทำคลิปให้ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจ ช่องสมาคม ชาแนล ได้ชมกัน นะครับ ซึ่งจะหาชมที่ไหนไม่ได้ นะครับ มีช่องสมาคมช่องเดียว นะครับที่มีเหรียญรุ่นเก่าแม่เหล็กดูดติด นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ